สวัสดีครับ รุดครับ ลอนฟาร่าที่ทุกคนใฝ่ฝัน คุณก็ทำได้นะครับ ด้วยไดร์เป่าผม เอ็น เอ เก้าแปด และแกนม้วนผม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เริ่มด้วยการไดร์ผมเลยนะครับ ไดร์เป่าผม เอ็น เอ เก้าแปด มีเทคโนโลยี Nano E ช่วยปรับสมดุลเส้นผม รุดใช้โหมด Hot and Cold ในการไดร์ผม เป็นการใช้ลมร้อนสลับลมเย็นเพื่อถนอมเส้นผม ซึ่งมีระบบเซ็นเซอร์ ปรับอุณหภูมิอัตโนมัติตามสภาพอากาศรอบข้าง หลังจากเราไดร์ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ใช้แกนร้อนนะครับในการม้วนผมทีละช่อครับ เราม้วนผมนะครับไปในทิศทางด้านหลังนะครับ ให้ลอนผมสะบัดไปทางด้านหลัง ทรงนี้นะครับสามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปงานปาร์ตี้ ออกงาน งานเลี้ยง หรือว่างานสังสรรค์ ได้ทุกงานเลย ความยาวเส้นผมเนี่ยรุแนะนำให้ประมาณเลยบ่าไปแล้วเนี่ยทำแล้วก็จะกำลังสวย ยิ่งผมยาวเท่าไหร่นะครับลอนฟาร่าทรงเนี่ยจะยิ่งดูแกรนด์มากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ที่แนะนำสำหรับทรงผมฟาร่านะครับรุแนะนำได้ถ้าทำง่ายเป็นพิเศษเลยเนี่ย ลอนหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยทำได้ง่ายเลย สามารถเข้ากับทุกเส้นผมได้เลยนะครับ วิธีการทำก็คือง่ายๆ ม้วนลอนได้ง่ายเลย แต่สำหรับคนที่ถนัดในเรื่องของเครื่องหนีบผมก็สามารถทำได้ ลอนที่ออกมาก็คือใกล้เคียงกัน และนี่ก็คือทรงผมฟาร่านะครับทำง่ายๆด้วยเครื่องม้วนผม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง และหวีคู่ใจของคุณครับ
Panasonic.